นี่คือบรรยากาศของเส้นทางสายชุมพรปากน้ำ นะครับ เรากำลังเดินทางออกจากที่พักเพื่อจะมุ่งไปสู่ท่าเรือ หรือ แพปลา แล้วก็จะแวะตลาด
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการัง
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของแพปลาเทศบาล ปากน้ำชุมพรนะครับ ตอนนี้เรือกำลัง เอ่อ เอาอาหารทะเลที่จับได้มานะฮะ ขึ้น มาขาย นะครับ จะเห็นว่าในกระบะนั่นคืออาหารทะเลที่ ถูกแช่แช่น้ำแข็งมาจากในทะเลเลยนะครับจับกันสดๆแล้วก็ ใส่กระบะเอาน้ำแข็งใส่ ครับเดี๋ยวเราจะคงไปดู เอ่อมีเรืออีกหลายลำนะครับที่ วันนี้จะมีเรือเข้าจากทะเลน้อยไปอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้เรือ ไม่ได้ออกไป ทำการจับปลากันมากเนื่องจากว่า ฝนตกมีคลื่นลม นะครับแต่เช้านี้ เลยดูบรรยากาศจะสงบสงบสักนิดนึงมีหมอก แต่ฟ้าเริ่มสวยนะฮะคาดว่าวันนี้อากาศคงจะดีอีกสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันที่ต่อไปครับว่ามีอาหารทะเลแบบไหน ปกติที่สะพานปลาแห่งนี้ก็จะมี นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศสะพานปลานะครับ ธรรมดาแล้วจะมีการขึ้น เอาอาหารทะเลขึ้นมา ที่สะพานปลาแห่งนี้ เต็มนะฮะเต็มมีเรือหลายลำจอดเรียงกันแต่วันนี้จะเงียบเหงาไปสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูว่า มันมีภาคประมงชายฝั่ง นะครับซึ่งมีอาหารทะเลอยู่ในตลาด เดี๋ยวเราไปตลาดก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งที่เขากำลังขึ้นปลากันอยู่ตามมาครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารทะเลที่ขึ้นมาจาก เรือแล้วนะครับตอนนี้กำลังซื้อขายกันอยู่นะฮะ มีแม่ค้ามาซื้อขายจาก แม่ค้าคนกลางอีกทีหนึ่งก็จะเข้าไปสู่ตลาดในจังหวัดชุมพรนี่แหละครับกระจายกระจายไปตามอำเภอต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการซื้อขายจะสังเกตว่ามีเรือประมงจอดตอนนี้ซื้อขายกันที่ท่าเรือ ซื้อกับขายกันตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นจากเรือก็จะมีแม่ค้ามารับซื้อกันไปอีกทีหนึ่ง บรรยากาศส่วนหนึ่งของ เอ่อช่วงเช้าๆนะครับของตลาด เทศบาลปากน้ำชุมพรถนนเส้นนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับเป็นร้อยปีแล้วฮะ ชุมชนของ ชุมพรก็จะอยู่กันประมาณอย่างนี้ชุมชนของปากน้ำชุมพรนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะใกล้ถึงตลาดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดกันครับบอกช่วงนี้มีเทศกาลอาหารเจนะครับ ก็จะมีอาหารเจ วางขายอยู่ด้วย นี่เป็นลักษณะของ ใช่ครับ เดี๋ยว ทำซาลาคดีก่อน ทำซาลาคดีนิด ครับนี่เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะ ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูในตลาดกันครับว่ามีอะไรมากมายอีกหลายอย่างนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันที่นี่ว่าเราอยู่กันทานอาหารกันยังไงนะครับแล้วเราก็จะซื้อเข้าไปทำนี่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ นี่ก็เป็นผลไม้นะฮะ ผลไม้ ผลไม้ประจำท้องถิ่นโอ้มีเสียงเพลงฟังด้วยครับเช้าๆบรรยากาศดีครับ นี่บรรยากาศรอบนอกของตลาดนะฮะมันจะเขาจะมีตลาดอยู่ข้างในอีกอันหนึ่ง มีอีกที่หนึ่งแต่ว่านี่คือก่อนที่จะเข้าไปในตลาดบรรยากาศ อันนี้เป็นปูนิ่มนะครับ ปูนิ่มก็จะมีฟาร์มที่ชุมพร ที่แถวคลองอีเล็ด อยู่สองสามฟาร์ม ปูนิ่มก็จะถูกเลี้ยงที่นี่แล้วก็ส่งออกเหมือนกันนะครับส่งไปขายที่อื่นเหมือนกัน อันนี้เป็นปูทะเลนะฮะปูทะเลก็มีมากนะครับชุมพร นี่คือรถเมล์ที่วิ่งระหว่างปากน้ำชุมพรกับชุมพรนะครับ จะดูว่ามีเอกลักษณ์ของเขาดีเหมือนกันนะครับ อากาศชายทะเลของปากน้ำส่วนที่เป็นเทศบาลปากน้ำชุมพรนะฮะ ครับวันนี้เริ่มจะมีคลื่นลมฮะช่วงนี้จะเริ่มจะเข้าฤดูมรสุมแล้วนะฮะ จะมีเกาะมากมายวันนี้อากาศปิดสักนิดนึงเพราะฉะนั้น
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล
บางวันจะ ท้องฟ้าจะสีส้มสวยกว่านี้นะครับ
ริมทะเล อยู่ไม่ไกลชายฝั่ง